ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาตรากลม ให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้นะครับ ชาม ซ่อม
พยัญชนะต้น ชอช้าง สระอา ตัวสะกด มอม้า ไม่มีวรรณยุกต์ สะกดว่า ชอ อามอ อ่านว่า ชาม พยัญชนะต้น สอเสือ สระอ ตัวสะกด มอม้า วรรณยุกต์ ไม้โท สะกดว่า สอ อ มอ สอม ไม้โท อ่านว่า ซ่อม คำว่า ชาม ซ่อม มีส่วนที่เหมือนกัน คือ มีมอม้า เป็นตัวสะกด นะครับ
มาดูความรู้มาตรากลมกันนะครับ มาตรากลมหรือแม่กลม คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น ลม แก้ม ครีมนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากลม คำ ขม สะกดว่า ขอ โอ มอ อ่านว่า ขม ดื่ม สะกดว่า ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก อ่านว่า ดื่ม หนาม สะกดว่า หอ นอ อา มอ อ่านว่า หนาม กล่อม สะกดว่า กลอ อ มอ กล่อม ไม้เอก อ่านว่า กล่อมนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ
ผอม จาม ถาม อิ่ม ส้ม แถม เกม หลุม ขนม สนาม ยิ้มแย้ม ดื่มนม จุ๋มจิ๋ม ซ่อมแซม กลมกล่อม มอมแมม รวมกลุ่ม ต้วมเตี้ยม โครมคราม สามเหลี่ยม ยอมทำตาม ถามความรู้ ผู้เยี่ยมชม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอแล้วก็ฝึกอ่านมาตราแม่กลมกันไปแล้วนะคะ มาตราแม่กลมเป็นมาตราที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆ มอม้าเป็นตัวสะกด เด็กๆอ่านคำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ข้อสองให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้นให้คำมีความหมาย มีคำมาให้เด็กๆทั้งหมดหกคำ เราไปดูคำแรกนะคะ กอางอกาง พยัญชนะต้นหายไป มีมอม้าเป็นตัวสะกด แล้วก็มีวรรณยุกต์ไม้เอก คำอะไร เราจะเติมพยัญชนะต้นอะไรแล้วมีความหมายดีคะ กางอะไร กางร่มนะคะเด็กๆ รอโอมอลมลมไม้เอก ล่ม ใช้รอเรือนะคะ ต่อไป นออำนำ นำไม้โทน้ำ พยัญชนะต้นหาย มีสระอิและวรรณยุกต์ไม้โทข้างบน มอม้าเป็นตัวสะกด น้ำอะไรเอ่ย น้ำจิ้ม เติมจอจานเข้าไปนะคะ จออิมอจิม จิมไม้โท จิ้ม น้ำจิ้ม ต่อไปค่ะ พยัญชนะต้นหาย มีไม้โทอยู่ด้านบน ตามด้วยสระอา และมอม้า ด้านหลัง ปออูปู จะเติมอะไรดีเอ่ย ให้เด็กๆคิดค่ะ ก้ามปู เติมกอไก่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ กออามอกาม กามไม้โทก้าม ปออูปู ก้ามปู ต่อไปด้านล่างค่ะ ผออาผา ผาไม้โทผ้า พยัญชนะต้นหาย มีไม้โท สระอ และมอม้า เติมอะไรดีเอ่ย ให้เวลาคิดค่ะ ผ้า ออม เติมออ่างค่ะ ออมออม ออมไม้โทอ้อม ผ้าอ้อมค่ะ ต่อไป มีสระโอ พยัญชนะต้นหาย มอม้า เป็นตัวสะกด คำข้างหลัง ฟอไอไฟ อะไรเอ่ย เติมอะไรเอ่ย คอควายค่ะ คอโอมอโคม ฟอไอไฟ โคมไฟนะคะ ต่อไป มีสระอืออยู่ด้านบน มอม้าเป็นตัวสะกด คำด้านหลัง ลออือ นอ เลือน เติมอะไรดีเอ่ย ลอลิงค่ะ ลออือมอลืม ลอเอือนอเลือน ลืมเลือนค่ะ เด็กๆเติมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง กางร่ม น้ำจิ้ม ก้ามปู ผ้าอ้อม โคมไฟ ลืมเลือน ต่อไปข้อสามค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง มีคำมาให้พร้อมกับรูปภาพ ให้เด็กๆเขียนรูปภาพนั้นแทนพยัญชนะอักษรไทยของเรานะคะ รูปลิงก็แทนอะไรคะ ลอลิง รูปม้าก็แทนมอม้า คำแรก หอโอกอหก อ่า ลอลิงแทนลอลิง รูปลิงแทนลอลิง รูปม้าแทนมอม้า ลอโอมอลม ลมไม้โท ล้ม ดังนั้นคำที่เด็กๆจะต้องเขียนก็คือ หก ล้มนั่นเองนะคะ ต่อไปคำต่อไป ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะลงไปแทนภาพทั้งหมดเลยนะคะ จะได้เป็นคำอะไรบ้าง น้ำ ท่วม นออำนำ นำไม่โทน้ำ ทออัวมอทวม ทวมไม่เอกท่วม น้ำท่วม ต่อไปอะไรคะ ด้ามมีด ดออามอดาม ดามไม่โทด้าม มออีดอมีด ด้ามมีด ต่อไปค่ะ สออัวมอ สวม สอเอือเสือ เสือไม่โทเสื้อ สวมเสื้อ มอแองอแมง มออุมอมุม แมงมุม คำสุดท้ายค่ะ กอลออวยยอกรวย กรวยไม่โทกล้วย หออมอหอม กล้วยหอม อ่า ประสมคำเขียนเป็นคำใหม่ เป็นคำต่อไปนี้เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะคะ หกล้ม น้ำท่วม ด้ามมีด สวมเสื้อ แมงมุม กล้วยหอม เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ แล้วก็ไปส่งในอัลบั้มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ